สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับปาล์มอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ปาล์มมีไม้ราคาโปรโมชั่นมานำเสนอให้คุณลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นไซส์กระถาง 8 นิ้วนะครับ ราคากระถางละ 220 บาท จัดส่งให้ฟรีทุกกระถางนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ สามารถจ่ายเงินกันหน้าบ้านได้เลยนะครับ เริ่มกันที่กระถางแรกกันเลยนะครับ กระถางนี้ครับผมมีชื่อว่ารัศมีจันทร์นะครับ มีหลายช่อเลยทรงพุ่มสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ผมรัศมีจันทร์พุ่มใหญ่ ๆ เลยนะครับ สวยงามมากนะครับ ผมนี่ครับแบบนี้เลยนะครับ ผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับ ผมรัศมีจันทร์นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าสยามนะครับทรงพุ่มฟอร์มกอใหญ่ ๆ เลยนะครับ ผมมีหลายช่อนะครับ ต้นใหญ่ ๆ ฟอร์มกอใหญ่ ๆ เลยนะครับ ผมมีชื่อว่าสยามนะครับ กัดสีสวยมากนะครับ ผมจะกัดสีออกไปทางสีชมพูนะครับ สวยมากนะครับ ผมนี่หลายช่อเลยนะครับ ผมสยามนะครับ220 บาทจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าท่าช้างนะครับ ฟอร์มกอทรงพุ่ม3ช่อแบบนี้เลยนะครับ ผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ผมท่าช้างนะครับ ช่วงเทศกาลนะครับ ผม ทางขนส่งไม่หยุดนะครับ ผมจัดส่งให้ทุกวันเหมือนเดิมนะครับ ผมไม่มีวันหยุดนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ ผมท่าช้างนะครับ ต้นใหญ่มาก ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ามัทนานะครับ ผมมัทนานี่ฟอร์มกอเลยนะครับ ผมกระถางนี้1 2 3 4 5 ช่อด้วยกันนะครับ ผมมัทนานะครับ สวยงามมากกัดสีได้สวยมากนะครับ ผมยอดเดินดีฟอร์มดีสีสวยนะครับ เหมือนช่อกุหลาบเลยนะครับ ผมนี่ครับมัทนานะครับ ผมเพียง220 บาทนะครับ ผมจัดส่งให้ฟรี นะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าร่มเกล้านะครับ นับกิ่งนับช่อไม่ได้เลยนะครับ ผมเพราะว่ากิ่งช่อเยอะมากนะครับ ผมแล้วก็สีสวยมากนะครับ กัดสีแดงแบบว่าแสบตาเลยนะครับ ผมวันนี้ก็แสบตาเหมือนกัน เพราะว่ามา
แสบแดด
ทำคลิปหน้าบ้านนะครับ ผมแดดมานะครับ นี่ครับผม ร่มเกล้านะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าแดงมงคลนะครับ ผมมี1 2 3 4 5 6 ช่อด้วยกันนะครับ ผมสำหรับแดงมงคลนะครับเขาบอกว่ารอบนี้ได้มาเพียง1กระถางนะครับสำหรับแดงมงคลนะครับ ผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับ ผมพุ่มใหญ่ๆกอใหญ่ ๆ เลยนะครับ ผมแดงมงคลนะครับ สวยงามมาก นี่ ต้นต่อไปครับผม สีสวยๆเลยนะครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่ารวยทันใจนะครับผมต้นใหญ่3ช่อแบบนี้เลยนะครับผมสวยงามมากนะครับผมสำหรับรวยทันใจนะครับนี่ครับสวยๆเลยลายสวยๆสีสวยๆฟอร์มสวยๆเลยนะครับผมยอดเดินดีอย่างแน่นอนนะครับผมสีสวยมากนะครับเอาไปเป็นของขวัญปีใหม่กันได้เลยนะครับผมรวยทันใจนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผมสวยงามมาก3ช่อกัดสีสวยๆพุ่มใหญ่ๆเลยนะครับผมมีชื่อว่าเศรษฐีหาดใหญ่นะครับนี่ครับผมสวยงามมากนะครับ นี่ครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับยอดเดินดีนะครับผมยอดแตกใหม่นะครับ โตเร็วอย่างแน่นอนนะครับผมนี่ครับเศรษฐีหาดใหญ่นะครับผม ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสายลุงสยามนะครับต้นนี้ต้นใหญ่นะครับผมฟอร์มสวยสีสวยนะครับสามารถอยู่แดด 100% ได้นะครับผมสำหรับสายลุงสยามนะครับค่อยๆขยับน้องออกแดดนะครับผมสวยงามมากนะครับ นี่ครับสายลุงสยามนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้สีสวยมากนะครับผมสีแบบว่าแสบตาเลยชมพูเข้มเลยนะครับผมนี่ครับสายหวานนะครับผมไม่ควรพลาดนะครับต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าสีสง่านะครับผม3ช่อต้นสูงนะครับผม3ช่อต้นสูงนะครับความสูงก็ประมาณ45เซนติเมตรได้เลยนะครับผม3ช่อสวยมากนะครับ นี่ครับผม แสงอาจจะแสบตานิดนึงนะครับ <laughs> นี่ครับผมสีสง่านะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ารวยไม่หยุดนะครับต้นนี้มี1 2 3 4ช่อด้วยกันนะครับผมพุ่มใหญ่ๆต้นใหญ่ๆเลยนะครับความสูงประมาณ กระถางนี้ก็ประมาณ50เซนติเมตรได้เลยนะครับกัดสีแดงสวยงามมากนะครับผมสำหรับรวยไม่หยุดนะครับผม สวยๆเลยนะครับนี่ครับ รวยไม่หยุดนะครับ ต่อไปครับผมจะเป็นยูโรป้านะครับผมยูโรป้ารอบนี้ได้มา2กระถางนะครับทรงพุ่ม3ช่อสวยๆเลยนะครับผมกระถางนี้ยูโรป้ากระถางที่1นะครับผมสวยงามมากนะครับกัดสีได้ดีมากนะครับผมจะ กัดสีเต็มที่นี่จะกลายเป็นสีแดงด้วยนะครับผม นี่ครับยูโรป้านะครับผมสวยงามมากนะครับยูโรป้ากระถางที่1นะครับ ต้นต่อไปครับผมเป็นยูโรป้ากระถางที่2นะครับ1 2 2ช่อนะครับผม2ช่อทรงพุ่ม สวยๆเลยนะครับผมนี่ครับยูโรป้ากระถางที่2นะครับผมสวยงามมาก ต่อไปครับนี่ครับนานๆจะได้มาทีนึงนะครับผมต้นนี้ครับผมท่าช้างกลายนะครับผมนี่ครับได้มาเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ พุ่มใหญ่ด้วยต้นใหญ่ด้วยนะครับผมสำหรับท่าช้างกายนะครับตอนนี้ทางสวนก็กำลังทำจำนวนอยู่นะครับผมนี่ครับมีหลุดมา1กระถางนะครับผมต้นใหญ่ๆเลยนะครับผมท่าช้างกายกระถางนี้ราคาพิเศษหน่อยนะครับผมราคาจะอยู่ที่260 บาทนะครับผมจัดส่งฟรีนะครับผมนี่ครับ
มีเพียงหนึ่งท่านนะคะ ที่จะโชคดีเพราะว่ามีหนึ่งกระถางเท่านั้นจ้ะ
นะครับผมต้นนี้ครับผมท่าช้างกายนะครับมีเพียง1กระถางนะครับไม่ควรพลาดนะครับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็โทรมาที่เบอร์ 0812515669 นะครับวันนี้จัดส่งให้ฟรีนะครับราคาโปรโมชั่นเลยนะครับผม220 บาทจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเจ้าลำปางนะครับผมต้นนี้สามารถอยู่แดด 100% ได้นะครับคลิปก่อนๆนะครับได้มาเพียง1กระถางเหมือนกันลูกค้าก็แย่งกันเอาเลยนะครับผมนี่ครับวันนี้ก็ได้มาเพียง1กระถางเช่นเดียวกันนะครับ นี่ครับ220 บาทนะครับผมสำหรับเจ้าลำปางนะครับ โอ้โห สีครับผมนี่ดูสีของต้นนี้ครับต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเพชรมงคลนะครับผม3ช่อสวยๆเลยนะครับผมนี่ครับให้ดูสีชัดๆนะครับผมสีแดงแบบว่าแสบตาเลยนะครับผมสำหรับเพชรมงคลนะครับจะกัดสีไปทางสีแดงแบบเข้มเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับนี่ครับผมเพชรมงคลนะครับผมสวยมาก ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าขุนเหล็กนะครับขุนเหล็กก็เป็นไม้ที่ขายดีเหมือนกันนะครับไม่ค่อยมีจำนวนด้วยนะครับผมนานๆจะได้มาทีนึงนะครับผมสำหรับขุนเหล็กนะครับกัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม ใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมไม่มีหล่นเลยนะครับ ใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมไม่มีหล่นเลยนะครับผมยอดเดินดีฟอร์มดีนะครับผมสีสวยมากนะครับผมสำหรับขุนเหล็กนะครับได้มาเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับผมรีบได้รีบเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับมีชื่อว่ากวักทองคำนะครับผมสวยงามมากนะครับต้นใหญ่นะครับต้นนี้มีทั้งหมด <laughs>
ใบไม้ใบไม้
ต้นนี้มีทั้งหมด4ช่อนะครับพุ่มใหญ่ต้นใหญ่นะครับผมรับประกันว่าต้นแข็งแรงทุกต้นนะครับผมทางเรามีรับประกันต้นไม้ให้นะครับถ้าหากเสียหายทุกกรณีนะครับผมทางเรารับเคลมให้นะครับผมนี่ครับช่วงปีใหม่ไม่ต้องกลัวว่าของจะไปตกค้างนะครับเพราะว่าได้คุยกับ ทาง
เคอรี่แล้ว
ครับผมคุยกับทางขนส่งแล้วบอกว่าไม่มีวันหยุดนะครับผมสำหรับเคอรี่นะครับผมจัดส่งให้ทุกวันนะครับไม่มีของค้างอย่างแน่นอนนะครับไม่เกิน2วันนะครับผมได้รับต้นไม้นะครับสวยมากนะครับผมต้นนี้ มีชื่อว่ากวักทองคำนะครับผมสำหรับ กวักทองคำต้นใหญ่เลยนะครับผมต้นนี้สวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าแผ่นดินทองนะครับผมฟอร์มกอใหญ่ๆนับช่อไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าช่อเยอะมากนะครับชื่อไพเราะด้วยนะครับผมมีชื่อว่าแผ่นดินทองนะครับผมสวยงามมากนะครับสวยๆเลยนะครับ ต้นต่อไปครับผม ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่ารวยทรัพย์นะครับผมมี1 2 3 4 5 6ช่อนะครับผมขอบอกว่ามีเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับผมสำหรับรวยทรัพย์นะครับผมกัดสีสวยๆเลยฟอร์มกอต้นใหญ่ๆเลยนะครับผมสำหรับรวยทรัพย์นะครับสวยงามมากราคาเพียง220 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ โอ้โห ต้นนี้ครับผมต้นนี้ กอแบบว่าใหญ่ๆเลยนะครับผมมีทั้งหมด4ช่อนะครับกัดสีได้สวยมากนะครับผมต้นนี้ครับมีชื่อว่าบุตรสรินนะครับผมสวยมากนะครับผมนี่ครับบุตรสรินนะครับผมฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะครับเอาไปเปลี่ยนใส่กระถาง11นิ้วแล้วก็ตั้งโชว์กันหน้าบ้านได้เลยนะครับผมนี่ครับสวยงามมากครับผมบุตรสรินนะครับ
นางเอกของวงการโกศลใช่ไหม
ใช่ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้บางกอกนะครับผมลายกระหนกกัดสีแดงแบบนี้เลยนะครับผม2ช่อนะครับยอดเดินดีนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมเอาไปเปลี่ยนใส่กระถางเสีย ไซส์กระถางไซส์11กันได้เลยนะครับผมนี่ครับนี่ครับให้ดูลายชัดๆนะผมกัดสีแดงลายกระหนกแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับบางกอกนะครับผมสวยงามมากนะครับ ต้นต่อไปครับผมต้นนี้ครับผมเป็นไม้เก่าค่อนข้างหายากนะครับผมมีชื่อว่าสรัญญานะครับผมมี3กิ่งใหญ่ๆเลยนะครับผมสวยงามมากนะครับไม้เก่าค่อนข้างหายากนะครับผมนานๆจะได้มาทีนึงนะครับผมสำหรับสรัญญานะครับ
มีเพียงหนึ่งกระถางนะจ๊ะ
มีเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับผม ต้น
ต้นสุดท้ายค่ะ
สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าดอยปุยนะครับผม2กิ่งใหญ่ๆเลยนะครับผมใบสะโพกใหญ่ปลายใบบิดเกลียวนะครับผมสวยงามมากนะครับผมนี่ดอยปุยนะครับ สวยงามมากนะครับแล้วก็จะแถมให้1กระถาง กระถางสุดท้าย
แถมกระถางไหน
กระถางนี้ ไม่ได้แถม แบบนั้น <laughs> ก็คือว่าปิดท้ายด้วย อีกหนึ่งกระถางนะครับต้นนี้ครับผม้มี
โอ ย ก็ไม่บอกว่าเหลืออีกหนึ่งกระถางเนาะ
นะครับต้นนี้ครับผมมีชื่อว่าเจษดานะครับผมรอบที่แล้วได้มาเนาะต้นเล็กกว่านี้นิดนึงนะครับลูกค้าแย่งกันเลยนะครับรอบที่แล้วขายไปในราคา350 บาทจัดส่งฟรีนะครับผม
ใช่
แต่ต้นเล็กกว่านี้นะครับผมแต่รอบนี้ได้มาต้นใหญ่นิดนึงนะครับผมนี่ครับราคาเท่ากันเลยนะครับผมราคาเพียง350 บาทจัดส่งให้ฟรีเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับเจษดานะครับผมสวยงามมากใบยาวกัดสีเหลืองละมุนเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ครับผมปิดท้ายด้วยกระถางนี้นะครับผมเจษดานะครับผมรีบได้รีบเลยมีเพียง1กระถางเท่านั้นนะครับ
แมนหนึ่งกระถาง
คุณลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งซื้อนะครับสามารถโทรมาที่เบอร์ 2515669 นะครับ วันนี้กระถางละ 220 บาท จัดส่งให้ฟรีทุกกระถางนะครับ สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ ปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม โทรมาสั่งซื้อกันได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ